สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาทำแบบทดสอบกันนะคะ แบบทดสอบวิชาประวัติศาสตร์นะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ โรงเรียนปัญจนวิทย์กับคุณครูทิศสิทธิศาสตร์ค่ะ ในวิชาประวัติศาสตร์นี้นะคะ นักเรียนมีแบบทดสอบอยู่10ข้อนะคะให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ นักเรียน เราไปดูคำสั่งนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบกอไก่ขอไข่คอควายที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวนะคะ ถ้านักเรียนทำข้อสอบได้คะแนน 5-10 คะแนน นักเรียนผ่านนะคะ ถ้าทำได้ 0-4 คะแนนไม่ผ่านนะคะ นักเรียน ข้อที่1นะคะ เราควรถามประวัติตนเองจากใครจึงจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดกอไก่ครู ขอไข่พ่อ คอควาย เพื่อน นักเรียนเลือกคำตอบเลยนะคะ ข้อที่2 ประวัติของตนเองในเรื่องใดที่ตัวเราน่าจะรู้ดีที่สุดกอไก่ ชื่อนามสกุล ขอไข่ โรงพยาบาลที่เกิด คอควาย เคยป่วยเป็นโรคอะไรบ้าง ข้อที่3 ข้อใดเป็นประวัติของครอบครัวตนเองกอไก่ เพื่อนของพ่ออายุเท่าไหร่ ขอไข่ เพื่อนบ้านของเราประกอบอาชีพอะไร คอควาย คุณพ่อและคุณแม่ประกอบอาชีพอะไร ไปนะคะ ข้อที่4 ที่สอบเข้าม.1 โรงเรียนชื่อดัง เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรของครอบครัวกอไก่ เรื่องน่าตื่นเต้น ขอไข่ เรื่องย้ายที่อยู่ คอควาย เรื่องความสูญเสีย ข้อที่5 นักเรียนดูแบบอย่างที่ดีจากใครกอไก่เพื่อน ขอไข่พ่อแม่ คอควาย คนข้างบ้าน ข้อ6 เหตุการณ์ใดที่ทำให้เกิดความเศร้ากอไก่ ญาติเสียชีวิต ขอไข่ พ่อปลูกบ้านใหม่ คอควาย สัตว์เลี้ยงคลอดลูก ข้อ7 ถ้าต้องการทราบที่มาของชื่อของนักเรียนควรทำตามข้อใดกอไก่ ดูจากสูติบัตร ขอไข่ สอบถามพ่อแม่ คอควาย สอบถามเพื่อน ไปดูข้อที่8กันนะคะนักเรียน แบบทดสอบมีอยู่10ข้อนะคะ ข้อที่8 ถ้าตายายทำไร่นักเรียนจะรู้สึกอย่างไรกอไก่ภูมิใจ ขอไข่รังเกียจ คอควายอับอาย ข้อ 9 เหตุการณ์ใดที่เกิดขึ้นในครอบครัวที่มีผลต่อ เรามากที่สุดกอไก่การย้ายบ้าน ขอไข่แม่คลอดน้อง คอควายพี่สำเร็จการศึกษา ข้อที่ 10 ข้อสุดท้าย ข้อใดเป็นผลดีของการศึกษาประวัติครอบครัวกอไก่ทำให้มีฐานะมั่นคง ขอไข่ทำให้มีชื่อเสียงโด่งดัง คอควายเกิดความผูกพันในครอบครัว ค่ะนักเรียนแบบทดสอบนะคะ เราก็ทำครบ 10 ข้อแล้วนะคะนักเรียนทำเสร็จแล้วก็ทำถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การทำแบบทดสอบวิชาประวัติศาสตร์ นะคะนักเรียนคุณครูก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนเราจะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ